สวัสดีค่ะ คลิปนี้จีจะไปเที่ยวฟุกุโอกะกับน้องดีน่าสาวน้อยวัย 7 เดือน จะเป็นยังไงไปชมกันค่ะ เริ่มต้นทริปนะคะ ก็ต้องทำการปั๊มนมก่อนขึ้นเครื่องค่ะ ทริปนี้เป็นทริปแรกในการเดินทางต่างประเทศนะคะ ก็ค่อนข้างลุ้นนิดนึงค่ะ แต่ก็ผ่านไปได้ มาถึงนะคะ น้องก็สดใสร่าเริง โชคดีค่ะที่เราได้เช็คอินโรงแรมเลยในตอนประมาณ 9-10 โมงเซอร์ไพรส์มาก
เป่านมนะคะ มีความแพ็คนมนะคะ ให้ดู นี่ อันนี้เป็นไอซ์แพ็คอันเล็กๆ 100 ml ถุงก็ 100 ml 3 ออนซ์ถุงจิ๋วๆ เริ่มละลายแล้ว แต่ว่าวันนี้ดีน่าก็จะมีนมกิน ด้วยอุปกรณ์ ข้างล่างก็จะเป็นนมนี่ อันนี้มื้อแรกของเราที่ฟูกุโอกะ เซต number one นะคะ นั่นก็คือเซต number one ของเรา
เมื่ออิ่มท้องแล้วก็ต่อด้วยการช้อปปิ้งค่ะ ในสถานีนะคะก็จะเป็นลักษณะของห้างที่เชื่อมต่อกัน เพราะฉะนั้นหลังจากอิ่มแล้วก็เดินช้อปปิ้งได้เลยค่ะ
อยากได้ของเพิ่ม
อันนี้ก็คือ <laughs> ได้เป้สำหรับแม่ลูกอ่อนค่ะ
ห้องน้ำจิ๋ว น่ารัก มากเลยอันนี้ห้องให้นมปั๊มนม work ว่ะ มันไม่มีหรอก มิกกี้เมาส์ เราชอบมันนู้นเราชอบตอนที่เป็นชุด hakata เออน่ารัก ชอบชุดมันเพราะว่ามันมีพาโชโกะด้วยเห็นไหมล่ะ มาแล้วค่ะ มาเลยค่ะ ว้าว อันนี้เราก็ได้ไปแล้ว เราได้ของเด็กไปตั้งหลายชิ้นนี่
หลังจากที่ช็อปจนถึงยอดที่กำหนดนะคะ ก็สามารถนำมาทำ tax refund ได้ค่ะ ในส่วนของการทำ tax refund นะคะ ห้างเนี่ยแบ่งเป็น2ฟากค่ะ ตอนทำ tax refund ก็แยกห้างกันว่าเราซื้อของจากห้างไหน เพราะว่าจีไปผิดมาแล้วค่ะ อันนี้เป็นโซนด้านหน้าของห้างนะคะ หลังจากทำ tax refund เดินออกมาข้างนอกก็จะเป็นที่นั่งเล่นชมวิวได้ค่ะ สิ่งที่ชอบอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือการแยกแม้กระทั่งลิฟต์เลยค่ะ priority ขั้นสุด
น่ารักเนาะ แล้วทำไงอ่ะ อยากเล่นอ่ะ ให้เด็กทำไงอ่ะ เป็นที่ระลึกอ่ะ
นี่ไงเธอต้องไปบอกคนนี้ไง
หรอ น่ารักอ่ะ เออ มีไวน์ให้ด้วยนะ แล้วก็มีของสติกเกอร์นะ โอเค just a moment please. Oh my god, special.
Please choose
Wow. Okay, thank you.
ในส่วนของอาหารเช้าของที่โรงแรมนี้ทำได้ดีเลยทีเดียวค่ะ มีความหลากหลายและรสชาติที่ดี เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่ดีของคุณแม่ที่พาเด็กเล็กๆไปด้วยค่ะ หลังจากทานอาหารเช้าเสร็จเรียบร้อย ก็ทำการเช็คเอาท์แล้วก็จะเดินทางไปยังโรงแรมที่ 2 ต่อค่ะ โรงแรมที่เราพักอยู่ติดกับสถานี hakata เลยทีเดียว เดินมานิดนึงนะคะ ก็จะเจอที่รอรถแท็กซี่อันโน้นคือโรงแรมค่ะ ที่เห็นด้านซ้าย รอเพียงไม่นานนะคะ ก็จะได้ขึ้นรถแท็กซี่ เดินทางไปต่อยังโรงแรมที่ 2 กันค่ะ ใช้เวลาเพียงไม่นานนะคะ เราก็มาที่โรงแรมที่ 2 กันแล้ว ทำการฝากของ แล้วก็จะออกไปเดินเล่นต่อค่ะ อุปกรณ์ที่จิ๊ดฝากนะคะ นอกจากเป็นสัมภาระกระเป๋าเดินทางแล้วค่ะ ก็จะยังมีเป็นพวกไอซ์แพ็คคูลแพ็คต่างๆ ที่จะต้องฝากทางโรงแรมแช่เอาไว้ด้วยค่ะ
นี่มีไก่เอ้ยเป็นน้ำให้มิโซะใส่ถ้วยอย่างนี้นะ
เรากำลังนั่งรถแท็กซี่เพื่อไปยัง Canalcity ค่ะ ระหว่างทางก็เจอกลุ่มที่เขากำลังถ่ายทำ ซึ่งจิ๊ดไม่แน่ใจว่าเขาคือใครนะคะ รู้เพียงว่าเหมือนกับเป็นผู้มีชื่อเสียงและเป็นที่รู้จักค่ะ ไม่นานเราลงรถแท็กซี่ที่หน้าห้าง Canalcity นะคะ ลักษณะของหน้าห้างมีเอกลักษณ์ก็คือลำธารน้ำและมีน้ำพุโชว์การแสดงในยามค่ำคืนด้วยค่ะ แต่จริงๆเหมือนกับเขาจะมีเป็นรอบด้วยนะคะ สิ่งที่มาถึงในทริปนี้ค่ะ มักจะเจอร้านโปรดเสมอ <laughs> นอกจากเป็นผ้าคลุมให้นมแล้วนะคะ หลายๆครั้งจีก็ใช้มันเพื่อเป็นการเปลี่ยนผ้าอ้อมให้ดีน่าด้วยค่ะ เนื่องจากว่าหลายๆครั้งมันก็ฉุกเฉินค่ะ แล้วก็สะดวกไม่ต้องเดินหาห้องน้ำด้วย จริงๆเราจีก็ไม่ค่อยชอบหมุนมันหรอกนะคะ เพราะว่ามันไม่ค่อยจะได้ในสิ่งที่เราต้องการเท่าไหร่ค่ะ <laughs> ออกจากห้างก็เดินเล่นต่อที่ยาไตค่ะ เป็นตลาดถนนคนเดินริมน้ำประมาณนี้ค่ะ ก็เป็นสตรีทฟู้ดท้องถิ่น มีทั้งอาหารท้องถิ่นเป็นราเมง เป็นของปิ้งย่างทอด ซึ่งตรงนี้นะคะ การพกพัดลมตัวจิ๋วเนี่ยมีประโยชน์มากเลยค่ะ ทั้งช่วยในการดับร้อน และยังเป็นของเล่นของเด็กน้อยได้ด้วยนะคะ
ตอนนี้ สี่ทุ่ม49 นะคะ ดีน่าเพิ่งได้ลงเตียงค่ะ <laughs> หน้ายังคึกได้อยู่เลย หน้าจำจืด ใช่ไหมลูก ห้องนี้กว้างกว่า ห้องเมื่อวาน ห้องน้ำเป็นทรงเดิม ดีน่าหายไปไหน
ผ้าคลุมสารพัดประโยชน์ก็ยังเป็นผ้าคลุมล่องหนให้ดีน่าเล่นได้ด้วยนะ จริงๆก็คือใช้กันแดดแล้วก็เอาไว้เล่นกับเด็กเนี่ยแหละค่ะ จีว่ามันก็มีประโยชน์อีกแบบนึงนะคะ ระหว่างทางที่เดินจีก็เลยคุยกับดีน่าว่าอีกแป๊บนึงหนูต้องเดินเองแล้วนะลูก เราจะเดินทางด้วยรถไฟไปยังศาลเจ้าดาไซฟุ ศาลเจ้าดาไซฟุเป็นการเปลี่ยนบรรยากาศให้เหมือนกับการไปอยู่นอกเมืองที่ไม่ไกลมากนัก ศาลเจ้าที่นี่นะคะ โดดเด่นเรื่องการเรียนการศึกษา ดังนั้นก็มักจะเห็นเด็กนักเรียนนักศึกษาหรือชาวญี่ปุ่นมาขอพรเรื่องการเรียนกัน ไม่แปลก ถ้าเรา จะพาเด็กๆมาขอพรค่ะ
นะท่องโลกค่ะ ชื่นชมอยู่เลยใช่ไหมคะกำลังขอพรเหรอคะ พี่หน้ามัวแต่มองพี่คนข้างหลังอยู่ นี่คนนี้คนนี้คนนี้
ด้านหลังของศาลเจ้ามีร้านอาหารที่สามารถจุคนได้ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว ที่นี่นะคะ อูด้งอร่อยมากเลย แล้วก็มีโมจิไส้ถั่วแดงและชาเขียวร้อนที่ the best เลยค่ะ
อันนี้บอกว่าเป็นต้นไม้ที่ มีอายุ 1,500 ปี เหมือนต้นรัก เอ้ย เหมือนคู่รัก คู่กันอย่างนี้ ใช่ไหมคะ ร้านกินร้านนี้มาเมื่อกี้อร่อย เดี๋ยวเราจะกลับเข้าเทนจินกัน อันนี้บูรณะมาถึงก็ไม่ได้เห็นอะไร เรียนต่อก็คงไม่ไหวแล้ว อายุเกินเขาบอกว่าออกไปได้แล้ว เดี๋ยวกลับเข้าไปเทนจิน แต่ระหว่างทางก็จะมีร้านสองข้างทางก็ จริงๆอยากกิน soft serve ชาเขียว มาก เราจะบอกว่าตอนนี้เผื่อถ้าเราทำคลิปอยู่อ้าวแบตหมด เรามาช่วงกลางเดือนมิถุนา อากาศก็ ไม่ถึง 30 หรอก แต่ไม่เย็นนะ อยู่ระหว่าง 20 ถึง 30 แดดแรงมาก ก็ ใส่ชุดสบายเหมือนเดิมเหมือนอยู่ไทย แต่ดีกว่า นิดนึง กรกฎาไม่ได้ กรกฎาร้อนกว่านี้ เคยมาแล้วไม่ไหว นี่เหมือนเห็นขอพรเนาะ แล้วก็จะมีที่ซื้อ ของที่อะไรนะ เหมือน เขาเรียกว่าอะไร เครื่องราง
ก็บอกแล้ว ว่าเรื่องเนี้ยต้องถึงเครื่องราง <laughs> ใช่ค่ะ จี้ก็เลยซื้อเครื่องรางให้เด็กๆนิดนึงค่ะ มีคู่มือบอกด้วยนะคะ ว่าเครื่องรางแต่ละอันเนี่ยมีความหมายว่าอะไรค่ะ
ของน้องเป็นอันนี้ค่ะ มี3สี เป็นสีเขียว for ชา
ใช่
เราจะกลับประเทศไทยกันแล้วนะคะ เราจะมากันใหม่ไหม <laughs> หนุนนะ บริเวณโรงแรมของเรานะคะ วันนี้น่าจะมาใหม่ไหมคะ ดีน่าจะมาใหม่ไหมคะ ดีน่าโดนแก้ม แก้มโดนอะไรคะ
เดินทางกลับกันนะคะ สำหรับทริปนี้ก็ผ่านไปได้ด้วยดีค่ะ ดีน่าให้ความร่วมมืออย่างดี การหลอกล่อของแม่สำเร็จเสมอค่ะ <laughs> สิ่งที่น่าเป็นห่วงและก็กังวลที่สุดสำหรับการพาเด็กเล็กๆนะคะ ก็คือการขึ้นเครื่องบิน ระหว่างขึ้นว่าจะร้องหรือจะทำอะไรยังไงดี เป็นสิ่งที่น่าลุ้นที่สุดเลยค่ะ ไว้มีโอกาสจะมาทำคลิปเกี่ยวกับการพาเด็กเล็กๆขึ้นเครื่องบินนะคะ สำหรับคลิปนี้ต้องไปละค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ